สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำรองเท้าคาร์บอนนะครับสำหรับซ้อมในงบไม่เกิน 3,000 บาทนะครับ จะมีรุ่นอะไร มั่งเดี๋ยววันนี้มาดูกัน วันนี้ผมเตรียมมา 4 คู่นะครับ แน่นอนครับ มนุษย์ออฟฟิศอย่างเรานะครับ เลือกรองเท้าทั้งทีก็ต้องเลือกให้คุ้ม ประสิทธิภาพก็ต้องได้ ราคาก็ต้องดี ความคุ้มค่าที่ได้กลับคืนมามันก็ต้องนะ นิดนึงอ่ะ รองเท้าไม่ใช่ถูกๆนะฮะ วันนี้ในงบ 3,000 บาทผมเอาอะไรมาให้ดูบ้างนะครับ เริ่มเลยที่คู่แรกก็คือ Adidas Adizero Boston 12 อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่นะครับ เมื่อตัว 13 ออกมาเนี่ย ตัว 12 เนี่ยลดราคาลงมาให้เห็นถึง 50% ถึง 40% เลย ดังนั้น 2,000 กลางๆ เนี่ยจับต้องได้อย่างคู่นี้สีนี้นะฮะ ผมก็ได้มาในราคาประมาณ 2,700 กว่าบาท ต้องบอกว่า เป็นรองเท้าที่ มีแผ่นแล้วก็เอามาซ้อมได้ ดีในระดับหนึ่งนะ ไม่ ก็ Adidas อ่ะ ก็ Boston 12 อ่ะ ก็ทนทานแล้วก็เป็น feel คาร์บอนแต่ก็ ไม่ใช่ตัวแรกๆที่อยากจะหยิบมาใส่เท่าไหร่ แต่อย่างว่านะ ซื้อเพราะความเป็น Adidas ถ้าพูดกันตรงๆ ให้ feeling ในการใส่แล้วซ้อมเพื่อไปใส่โปร4ยังโอเคกว่า ฝึกซ้อมกล้ามเนื้อความแข็งแรงนะฮะ ยังมีความรู้สึกว่า character ของเขาเนี่ยชัดกว่าตัว 13 นะฮะ ด้วยการที่มันมี DNA Racing อยู่ไม่ว่าจะเป็นตัว Heel Counter ตัวลิ้นอะไรเงี้ย อ่ะ มันคล้าย super shoe ของทาง Adidas มากที่สุดนะฮะ แล้วก็ราคาดีด้วย ถ้าสาวก Adidas เนี่ย ผมว่าไปช้อนมาซื้อมาใส่ใช้ ซ้อมกันได้นะฮะ แต่ ถ้าใครที่ไม่อินกับ Adidas นะ ข้ามได้ก็ข้ามได้นะครับก็ไม่ ได้ว้าวอะไรมากมายนะครับ แต่ราคาดี น่าซื้อมาใช้ซ้อมขำๆนะฮะ 2,000 ปลายๆตัวที่2ตัวนี้ Mizuno Rebellion Flat 2 ครับผม หาซื้อได้ไม่เกิน 3,000 บาทนะครับ แน่นอนครับ แหล่งการซื้อรองเท้าของผมก็คือ ไปลองไซส์ในช็อปแล้วก็เข้ามากดในแอปส้มครับผม เพราะว่าประหยัดสุดๆแล้วนะครับ นี่คือแบบรวม 6 เดือน 6 ที่ผ่านมาเลยนะ ต้องบอกว่าใครได้รองเท้าราคาดีๆเยอะมากนะฮะ อันเนี้ย ทำไมผมด่า Adidas เยอะใช่ไหม อย่างตอน Boston 13 ว่า มันเป็นรองเท้าซ้อม ที่มันไม่ชัดอะอย่างตัวเนี้ยผมยกตัวอย่างเลย คือเราใส่มาเรารู้ไง คำนิยามของรองเท้าซ้อมของผมอะคือ ราคาถูกแล้วก็ให้ character คล้ายกับตัวท็อปของเขา นั่นคือคำนิยามของตัวซ้อมของผมนะ ไม่งั้นแม่งจะซ้อมทำไมวะ จริงป่ะไม่งั้นก็ใช้ตัวซ้อม เป็นตัวแข่งไปเลย ให้มันเข้าเท้าใช่ไหมเออ แต่ครึ่งมันทำไม่ได้ไงอ่ะอย่างเงี้ย เพราะมันเปลือง มันเปลืองยังไงคือ มันแพงถ้าพูดกันตรงๆก็คือแบบ มนุษย์เงินเดือนนะ มันแพงที่จะมาใส่ super shoe วิ่งในทุกๆวัน แล้วมันก็จะเกิดอาการสะท้านปวดน่องปวดขาแล้วก็อาการบาดเจ็บได้ สูตรของผมก็คือใส่แม่งพวกเนี้ย ซ้อม ใส่ซ้อมเถอะใส่วิ่งเถอะพื้นปูนพื้นอะไรฝนตกใส่ไปเถอะ แล้ววันจริงวันแข่งหรือวันงานเนี่ย ใส่พวก super shoe สวยๆ ถ่ายรูปนะอันนี้คือคำนิยามของผมนะ คือคู่ซ้อมอะ่ะ มันต้องให้ character ที่นำพาเราไปใส่ super shoe ได้นะครับ นั่นแหละผมถึงได้บอกว่า Boston 13 มันไม่ชัดเลย ที่จะไปใส่ Pro 4นะ ก็จะมีแบบว่า สาวก Adidas โจมตีมากมาย แล้วผมไม่เชื่อในเรื่องของ การ run-in รองเท้านะฮะ รองเท้าที่ดีก็ มันต้องใส่สบายตั้งแต่วินาทีแรกแล้วอะ อย่างผมอะผ่านวงการมอเตอร์สปอร์ตมาก่อน วงการจักรยานมาก่อนเนี่ย ยางที่ดีไม่ต้อง warm หรอกครับ ยางที่ดีใส่ปุ๊บ ออกไปปั่น อย่างจักรยานเนี่ยออกไปปั่นปุ๊บ ถ้ามันเหนียวมันก็เหนียวเลย มันไม่ต้องมารอเปิดหน้ายางอะไรหรอกครับ นะครับ ดังนั้น ที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ยไม่ต้อง run-in ไม่ต้องอะไรเลยใส่ปุ๊บใส่ถุงเท้าคุณออกไปวิ่งได้เลยซัดได้เลย นั่นแหละคือความสนุกที่ดีที่สุดในการที่เราซื้อรองเท้าใหม่มา ตรงนั้นนั่นคือความสนุกที่สุดแหละ อย่างเช่นตัวเนี้ย Mizuno Rebellion Flat 2 นะฮะ ให้ความรู้สึกเดียวกับ นี่เลย super shoe ของเขาเลย อันเนี้ย แจ๋ว เพราะว่า มัน character เดียวกันไง ถึงประสิทธิภาพมันไม่ได้ แต่ character มันได้ ดังนั้นซ้อมเพื่อไปใส่คู่จริง มันดีมันชัด อย่างเงี้ยผมว่ามันวางตำแหน่งของรองเท้าถูกอะ่ะ เห็นไหมฮะ มีเทคโนโลยี Smooth Speed Assist นะฮะ เหมือนกันเลย แค่รูปทรงเนี่ย รูปทรงจะต่างกัน แต่เวลาวิ่งอ่ะบางคนผมบอก Pro 3นี่ ต้องลงตรงนี้ต้องตรงนั้นต้องตรงนี้นะครับ กว่าจะคุ้นเคยกับมันเนี่ย ผมว่าพื้นแม่งสึกไปหมดแหละนะ เราถึงต้องมีรองเท้าซ้อมไง ถูกไหมเออ ซึ่งพวกเนี้ยมันตอบโจทย์มันใช่ character มันใช่นะฮะ character มันใช่ เอาพวกเนี้ยซ้อมเพื่อไปใส่ super shoe อันเนี้ยแล้วเนี่ยราคาไม่เกิน 3,000 บาท หากดได้นะฮะ ทนด้วย Mizuno ทน แล้วก็ character เดียวกับรุ่นพี่ของมันตัวท็อป มีเทคโนโลยี ผมใส่ อันนี้จะเป็นคู่แรก ๆ ที่ผมนึกถึงในการเอาไปซ้อมทำความเร็วเลยเพราะว่ามันเหมือนเราใส่ Super Shoe Junior แล้วในราคาที่เบาหวิว แล้วแม่งทนด้วย อย่างเงี้ย ทนดูครับ ไม่สึกไม่อะไรเลย เนี่ยทน ผมจะใส่แฟต2ซ้อม แล้วผมจะไปใส่ Pro 3หรือ Pro Low ซ้อม เพราะว่าปีนี้ผมเลือก Mizuno ในการลงงาน ทั้ง Pro Low และ Pro 3นี่ผมมีอันเนี้ย2คู่ Pro 2 2คู่ Pro Low อีก1คู่ เอาไว้ลงงานโดยเฉพาะเลยนะฮะถ้า half marathon ผมก็จะใช้ Pro 3ถ้าพวก full marathon ผมก็จะใช้ Pro Low เพราะว่ามันวางเท้าได้เต็มนะเผื่อดงเผื่อเดินอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งรุ่นเนี้ยไม่เกิน 3,000 บาทเนี่ยหาได้นะ เอามาซ้อมแม่งใช่ character ดี วัสดุดี แล้วก็สีสวย วิ่งสนุกวิ่งให้ character ที่มันเหมือนตัว super shoe จริง ๆ นะฮะ แนะนำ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 วิ่งสนุก หรือถ้าใครไม่มีพวก super shoe ของเขาอะซื้อมาซ้อมพวกเนี้ย ก็ยังสนุก เพราะว่าจริง ๆ มันเป็นรองเท้าที่เปลี่ยนชีวิตผมนะ ในการวางเท้าในการอะไรอะมันเป็นรองเท้า cool ของผมเลย แล้วเราใส่ตรงนี้ซ้อมอะการวางเต็มเท้าอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้ประสิทธิภาพสูงสุดแก้อาการลงส้นได้ด้วยตอนผมใช้ Mizuno นะ ดังนั้นมันผมค่อนข้างชอบมันมากนะครับ ราคาดีแล้วก็ประสิทธิภาพน้องน้อง super shoe เลยนะครับ มันต้องอย่างนี้ คาร์บอนตัวซ้อมอะมันต้องให้ character แบบนี้นะฮะ ไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้ที่มันไม่เหมือนตัว super shoe เลยอะอันนั้นนะแล้วก็ที่สำคัญเลย คู่ต่อไป คู่เนี้ย ตอนแรกแบบ มีคำถามมันมากเลย แต่ชอบว่ะ ชอบ ขายไปแล้วนะ ซื้อกลับมาอีก เมื่อช่วง 6 เดือน 6 ที่ผ่านมาเลยนะครับ นั่นก็คือ ASICS Magic Speed 4 ครับผม จัดโปรเดือดมาก ตอนนี้ก็ยังมีควันหลงนะ ถ้าใครดูแล้วอยากได้รองเท้าซ้อม ที่มีพื้นคาร์บอนมันๆ ซ้อม หรือถ้าใครใช้ตัว super shoe ของเขาอะผมขายไปแล้ว รอใส่ตัวใหม่กำลังมา3,000 บาท ได้ถุงเท้ามาด้วย แน่นอนสีที่สวยที่สุดที่ผมชอบมากเลยนั่นก็คือ นี่ครับ คู่เนี้ย ผมขายไปเว้ย แล้วเป็นคู่ที่ผมซื้อกลับมา เพราะว่าแม่ง fail ก็ Adidas Boston 13เพราะว่าตั้งใจอ่ะจะแบบว่านึกว่ามันจะให้ character อย่างเงี้ย แล้วใส่ Adizero Pro 3 แข่งหรือลงงานใช่ไหมแต่แม่ง fail คิดว่าแบบเนี่ยซื้อ Pro 4 มารอ แล้วก็ซื้อ Boston 13 แม่ง fail นอย ก็เลยแบบ คือคนที่ใส่ Pro 4อ่ะใส่ Evo SL ซ้อมได้เลย แม่ง ยังอะไรอ่ะก็คือ feeling ยังใกล้กว่า ยังดีกว่านะครับ ก็เลยแบบซื้อมันกลับมา เพราะว่า เพื่อไปต่อยอดในการที่จะไปใส่ ตัวเอฟนะฮะอะไรเงี้ย คู่เนี้ย character ดี character คล้ายๆรุ่นพี่นะฮะแล้วก็มีความทนทานแล้วราคาถูก เนี่ย 3,000 บาท ของ ASICS เลย นะฮะหรือร้านทั่วไปเนี่ยกำลังลดราคา ซึ่งแม่งเป็นรองเท้าซ้อมที่แม่งคุ้มมาก ทนมากแล้วก็ character ชัดมาก สับมันมากรอบขาดีมากวัสดุดีมากดีไซน์สวยมากแล้วก็เทคโนโลยีดีมากนะฮะ ชอบมากไม่งั้นไม่ซื้อกลับมาอันเนี้ย ไปห้อยซื้อกลับมาคือขายไปแล้วนะรอบนึง แล้วก็ซื้อกลับมาเพราะว่า คิดถึง feeling มัน อันนี้ก็จะเป็น คู่ที่ผมแบบ หยิบมาใส่ บ่อยหลังจากนี้ผมจะหยิบมาใส่มันบ่อยๆนะครับ ชอบมาก Magic Speed ฝากไว้นะฮะใครที่กำลังหารองเท้า คาร์บอน พื้นคาร์บอนเอาไว้ซ้อมนะฮะแนะนำเลยครับตัวนี้ ให้ character เหมือนกัน เหมือนตัวแฟต2ก็คือ character ก็คือใส่เพื่อไปต่อยอด super shoe ในวันจริง นะ มัน character มันใช่นะครับมันชัดนะครับผม ส่วน feeling การวิ่งเป็นยังไงอะไปดูหลายๆช่องได้เลยเพราะว่ามันไม่ใช่รองเท้าที่ใหม่อะไรอย่างนั้นเราไม่ต้องมาพูดสรรพคุณมันเยอะนะฮะเราพูดถึงความคุ้มค่าอย่างเดียวครับตอนนี้ครับคลิปนี้สำหรับ คนที่จะใช้เม็ดเงินให้คุ้มค่าอย่างพวกเราเนอะ เราซื้อใช้เองอะไม่มีสปอนเซอร์นะครับ แต่ที่เซอร์ไพรส์ที่สุด เราจะเห็นรองเท้าแบรนด์ต่างๆมากมายนะมีโห ไม่มีไนกี้นะผมไม่ใช้ไนกี้เพราะว่าอย่างที่บอกไม่คุ้มค่าเงินเราซะเลยนะฮะสาวกไนกี้อย่าด่าผมนะท่านต้องยอมรับความจริงนะว่า เราจ่ายเงิน 4,000 5,000 3,000 ให้รองเท้าของคุณไปแล้วคุณแบบคุณภาพความทนทานคุณไม่ได้เลย นะครับ ผมเลยเลิกใช้นะครับ คือปีหนึ่งกาวปีเก็บไว้ปีหนึ่งกาวเปิดพื้นปี วิ่งส้นเปื่อยอะไรงั้นน่ะ คุณพัฒนาให้ผมนิดนึงนะ ถ้าคุณทำได้เดี๋ยวผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยจะกลับไปอุดหนุนพวกคุณเองนะครับ แต่ตอนนี้คือผมขอผ่านยาวๆก่อนนะครับสำหรับ Nike นะครับผมมันก็เลยไม่มีเลยไม่มีใช้เลยนะครับ เพราะว่า เสียดายตังค์ แล้ว ผมเหมือนว่าผมมีเวลา Adidas เอย Mizuno เอย Asics เอยอะไรเอยนะฮะตามกระแส ก็เลยแบบโหมันไม่มีอะไรจะใส่แหละเป็นคนแบบ วิ่งทุกวันเนอะแล้วก็ หารองเท้าต่างๆมาใช้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจจนแบบ ไปลองรองเท้าอันนี้มาครับ ต้องบอกว่า โอ้โห ทีเด็ด ทีเด็ดเลยนั่นก็คือ รองเท้าจีนนั่นเอง รองเท้าพี่จีนนั่นเองครับ รองเท้าที่ผมมองว่า อะไรวะ เป็นคนติดแบรนด์มาตลอดนะครับ Nike Adidas Puma Mizuno Asics คือรองเท้า mass mass อะรองเท้าแบบ ก็แบบ anti ใจสารภาพเลยว่า anti รองเท้าจีนมาก เพราะมีความรู้สึกว่า ไม่ค่อยเชื่อใจในเรื่องของเทคโนโลยี หรืออะไรต่างๆ แต่ต้องเปลี่ยน mindset นั้นไปนะฮะ อย่าว่าผมนะครับ สาวกรองเท้าจีนนะครับ คือผม ได้เปิดโลกแล้วเปิด multiverse อีกหนึ่ง multiverse แล้วนะ นั่นคือรองเท้าจีนโดยเริ่มจากตัวนี้ อ่ะกังฟูปะเรียกว่าอะไรกังฟู อะไรเงี้ย เพราะว่าจุดแรกเริ่มคือเบื่อที่จะใส่รองเท้าอย่างเงี้ย หรืออย่างเงี้ย ไปที่สนามเทพหัสดินอะ แล้วพื้นมันแดง คนที่ไปวิ่งสนามเทพอะ น่าจะรู้ดีเพราะพื้นมันแดง พอพื้นมันแดงรองเท้าที่เรามีโฟมขาวๆอย่างเงี้ยมันติดสีแดงอะ ใช่ไหม แล้วมันสกปรกอะแล้วถ้าบางคนอะแบบ ไปเดินแล้วมันซักออกยากอย่างเงี้ย หัวเกือกตรงเนี้ยมันเปื้อนสีแดงอะมันดูแบบน้อยอะคนรักรองเท้าแบบเราอะเนาะ แล้วยิ่งแบบรองเท้าอย่างเงี้ยเราเอาอย่างเงี้ยไปใส่ ผมเอา Evo SL ไปใส่สนามเทพเงี้ยแล้วดูดิ โฟมขาวๆรองเท้าขาวๆอย่างเงี้ยไปเปื้อนสีแดงอย่างเงี้ยน้อย ก็เลยแบบว่า จะหารองเท้าอะไรดีเนาะที่แบบว่าเอามาใส่แบบ เวลาไปวิ่งกับเพื่อนขำๆไป join community ขำๆที่สนามเทพก็เลยแบบตัดสินใจดูรองเท้าที่มันแบบ ถูกๆแล้วก็ได้ลองแบบว่าเราไม่ต้องคิดอะไรด้วยนั้นก็เลยไปจบที่ รองเท้าเนี่ย มันคืออะไรอ่ะมันคือกังฟู Qiaodan เหรออะไรสักอย่างเพจ 1.5 นะฮะ ซึ่งแม่งเป็นรองเท้าที่แม่ง พูดตรงๆคือแม่งตลกอะ ตลกยังไง คือแม่งโลโก้เป็นคนชุดบาส แล้วก็ มีคำจีนอันนี้เป็นรุ่นเนาะแล้วก็ดูเต็มไปหมดเลย เป็นรองเท้าวิ่งที่มีโลโก้คนชุดบาส เนี่ยกังฟูโป แล้วก็มี ภาษาจีนแบบตะโกนตะโกนอยู่ข้างเท้า ซึ่งแม่งโคตรเชยเลย <laughs> อ่ะจริงไหม ไม่รู้นะแล้วแต่คิด ความรู้สึกของแรกผมคือแม่งโคตรเชยเลยอะแบบรองเท้าอะไรวะ แล้วผมก็ไปเห็นคนใส่เว้ยซึ่งแบบ สีสันมันแบบ สีสันมันแสบดากเหลือเกินอะถ้าพูดกันตรงๆก็คือแบบมันฉูดฉาดอะ แล้วมันเป็นอย่างเงี้ยด้วยอะผมชอบ feel รองเท้าแบบมันเป็น knit นะแล้วมันก็กระชับดี ไปเจอแล้วให้อยากให้ดูเนี่ยตรงเนี้ยตัวโฟมเห็นไหม มันมีการเล่นแบบว่าเคลือบเงา อะไรเงี้ยตอนแรกอะผมไม่คาดหวังนะเดี๋ยวแม่งก็ลอกเดี๋ยวแม่งก็อะไรเชื่อไหมครับ พูดเงี้ย วิ่งในวันฝนตกวิ่งพื้นฟุตบาท วิ่งพื้นสนามเทพวิ่งอะไรแบบไม่ลอก ไม่เปิด ไม่เป็นห่าอะไรทั้งนั้นนะครับถ้าพูดกันตรงๆคือแบบ แม่งรองเท้ามันดีจังวะ <laughs> รองเท้ามันดีจังวะ ดีแล้วผมได้มาในราคา 2,000 กว่าบาท ซึ่ง ซ้อมได้ แข่งได้ด้วยไปงานได้ด้วย นะครับแต่ติดตรงที่ ดีไซน์มัน เสลอนิดนึง <laughs> อย่าว่าผมนะอย่างเราก็เอามาดูเห็นไหม Adidas โลโก้ Asics โหเท่นะ Mizuno มี Runbird ใช่ไหมพอมาเจอพี่จีนอย่างเงี้ยหน้าตามันก็ตลกอ่ะ แล้วก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมก็คือเจ้าของแบรนด์เนี่ยชอบไมเคิลจอร์แดนใช่ไหมมันก็เลยเป็นที่มาของแบบ คนชุดบาสนั่นเอง ซึ่ง ก็ลองเปิดใจดูนะครับ เอามาใช้ ไปไปมาคลิปเราเนี่ยจะเป็นคลิปรองเท้ารีวิวอันนี้แล้วนะแต่มันดีจริงไงก็เลยมาแนะนำ ในราคาที่แบบไม่เกิน 3,000 บาท แม่งโคตรคุ้ม ซ้อมได้แข่งได้ ตัวพวกเนี้ยซ้อมอย่างเดียวเพื่อที่จะไปต่อยอดใน super shoe ของแบรนด์ใช่ไหมอย่างเงี้ย แต่ตัวเนี้ย ซ้อมได้ แข่งได้ด้วยล่าสุดผมไปวิ่งงาน วิ่งล้อมเมืองของกทมมานะ ก็ไปวิ่งขำๆอยากรู้เหมือนกันว่าเฮ้ยมันไปได้ไหมวะแบบไปจ็อกกิ้งชิวๆ ก็คงไว้ที่เพจ5ก็จบไปที่50นาทีนิดๆนะฮะ วิ่งถนนกรุงเทพฝาท่อฟุตบาทอะไรต่างๆน่ะ แม่งโคตรดีอะแล้วดูดิ พื้นเป็นไงอันนี้วิ่งสนามเทพด้วยนะ ทำความสะอาดก็ง่าย แห้งก็ไวแล้วพื้นแม่งตอนแรกอะมาแบบแม่งไหวปะเนี่ยดูดิ พื้นแบบบางมาก บางแทบจะติดโฟมเลยเนี่ย บางมาก แต่ดูดิ เอาไปวิ่งอะ ไม่สึกไม่อะไรเลยอะ นี่วิ่งทั้งสวนเบญสวนรถไฟสนามเทพพื้นปูนฝนตกพื้นถนน คุ้มมาก 2,000 กว่าบาท นะฮะ น่าสนใจรองเท้าพี่จีน เนี่ย เพราะว่าผมเลือกสีนี้มาเพราะว่ามันแดงมันอะไรอะก็ไม่ต้องซีเรียสถูกไหมฮะ ซึ่งแบบเนี่ยผมไปวิ่งเสร็จใช่ป่ะไม่คิดอะไรนะไม่ทะนุถนอมไม่อะไรเลยอะ มาถึงวิ่งเสร็จปุ๊บเอาน้ำฉีดปั๊บเอาไปตากแดดปุ๊บมันสะอาด แม่งโคตรดีอะแล้วไอสิ่งที่ผมดูถูกมันอะ มันไม่เกิดขึ้นเลยอะ ไม่ว่าจะเป็นการสกรีนหรืออะไรอย่างเงี้ย มันทนมากอะ สีของโฟมอย่างเงี้ยก็ไม่แตก แม่งโคตรโคตรจบอะตัวเนี้ยถ้าไม่ยึดถ้าไม่ติดแบรนด์นะให้เปิดใจนะผมว่าแม่งโคตรคุ้มอะ แล้วดูดิโฟมอย่างเงี้ยในใจคิดว่าไหวปะวะเดี๋ยวก็ฉีกเดี๋ยวก็แตกเดี๋ยวก็ย่นเดี๋ยวก็อะไร ให้ดูความย่นเลยก็ได้อะเนี่ยสภาพดีมาก ใช้เยอะมากต้องบอกว่า วิ่งไปเกือบ100 โลอะถ้าเป็นแบบพวกแบรนด์เนี้ยออกอาการแล้วไม่ว่าจะเป็นส้นที่มันเห็นรอยสึกรอยอะไรนะนี่ โคตรคุ้มเลย ยังไงก็ไปลองกันนะครับสำหรับงบไม่เกิน 3,000 บาท นะครับเอาไปลองแล้วเนี่ยก็ทำความเร็วได้ดีด้วย ผมไปวิ่งนะเพจ4ก็ได้ วิ่งงานขำๆเพจ5เพจ4เพจ5เนี่ยจบเลยซ้อมได้ด้วย มันคือ super shoe ใช่ไหม มันคือ super shoe ของแบรนด์นี้เหมือนกันใช่ไหม ก็ไม่รู้ว่าก็ไปใช้เอาละกันซึ่งแบบแล้วลายคาร์บอนสวยด้วยนะทำดีด้วยนะ character ดี นุ่มเด้งมีทุกอย่างเลยคู่เนี้ย ไม่ดีอย่างเดียวคือแม่ง <laughs> คือมันจะดูเฉยๆหน่อยอ่ะแต่ประสิทธิภาพอะไรอ่ะ แม่งรองเท้าในฝันเลย คุ้มถูกดีแล้วก็ น่าจะตอบโจทย์ คนที่ชอบนุ่มเด้งดีดเด้งด้วยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราคนจะชอบรองเท้านุ่มๆกันเยอะใช่ไหม ผมว่าคู่นี้มีทุกอย่างในคู่เดียวจริงๆเลยวิ่งโคตรมันอะ แล้วมันมีตัว 2.0 ด้วยใช่ไหมอันนี้ตัว 1.5 น่าสนใจนะ ประทับใจ ประทับใจ โคตรว้าวสำหรับพี่จีนนะฮะ เล่นเล่นเอาแบบแบรนด์ยักษ์ใหญ่ เขินเหมือนกัน ชอบสรุปว่า ก็คือถ้าให้จัดอันดับก็ที่ผมหยิบขึ้นมาไล่ๆมานั่นแหละว่าชอบอะไรนะฮะ อันเนี้ย number one สำหรับซ้อมด้วยแข่งด้วยมีความทนทานด้วยยังไงก็ ถ้าไม่คิดอะไรก็ไปกดมาใส่กันรับรองวิ่งสนุกครับ แล้วเราก็จะได้กล้ามเนื้อใส่บ้างใส่บ้างใส่บ้างพวก คาร์บอนอะเพราะว่า บางที อย่างเงี้ยเรามีรองเท้าใส่ซับอย่างเงี้ยใช่ไหมมันไม่มีแผ่นเงี้ยมันก็จะได้กล้ามเนื้ออีกส่วนหนึ่ง ถึงเราวิ่งใส่พวกไม่มีแผ่นอะไป มากแค่ไหนเก็บ mileage แค่ไหนอะพอไปใส่ super shoe มันก็จะมีอาการอยู่ดี เพราะว่ากล้ามเนื้อมันคนละส่วนกันนะฮะดังนั้นอาทิตย์หนึ่งอะคุณหาเวลาใส่รองเท้าพวกคาร์บอนพวกเนี้ย อันนี้ไม่ใช่นี่ตัวท็อป เนี่ยใส่พวกอย่างเงี้ย อาทิตย์หนึ่งนะสัก2 วันอะไรเงี้ยนะครับ เพื่อให้กล้ามเนื้อของเราได้ใช้งาน มันก็จะได้วันจริงเราก็จะได้เหมือนเสือติดปีก อย่าไปก็ไม่แนะนำให้ใช้ super shoe ซ้อมนั่นแหละ เพราะว่า พอวันจริงอะเราจะรู้เวลาเราไง มันต้องไปวัดใจกันใช่ไหม ผมชอบใส่พวกอย่างเงี้ย ซ้อมเว้ย แล้วพอวันงานอะไปใส่ super shoe มันก็จะมีลุ้นพวก PB พวกอะไรอะได้มันกว่า เพราะว่ามันจะเหมือนแบบ เสือติดปีกอะเหมือนเราซ้อมอย่างนี้มาเทคโนโลยีประมาณเนี้ย แล้ววันจริงเราไปใส่แบบตัวแข่งอะ แล้วมันก็จะอยู่กับเราได้นานด้วยคุ้มเงินด้วยอะไรด้วยนะฮะ แต่พี่จีนอะ แม่งใส่ได้หมดเลยอะผมลองมาหมดแล้ว ผมเดินจากออฟฟิศอะ ไปถึงสนามเทพอะประมาณ3 กิโลอะผมแต่งตัวจากที่ทำงานอะใส่เดินสกายวอล์กไปถึงสนามเทพแล้วไปวิ่งต่อใส่กลับบ้านคือแม่ง แต่ถ้าพวกเนี้ยผมหิ้วกลับนะ ผมไม่กล้าใส่เดินพื้นเลย ผมใส่ตอนวิ่งเท่านั้น แต่เนี่ยไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวัง <laughs> แถมแม่งเซอร์ไพรส์อีกอะใส่เดิน ขึ้นรถไฟฟ้ากลับบ้าน ใส่วิ่งใส่ซ้อม สภาพผมให้ 99.90% เลยอะเพราะว่าเหลือไว้นิดนึงนะ มัน ไม่มีหรอกอะไรที่มันไม่สึกหรออะ โคตรเวอร์ คู่เนี้ยโคตรเวอร์โคตรดีโคตรเวอร์รองเท้าจีนยังไงลองเปิดใจให้พวกเขาดูนะฮะเขาทำได้ดีจริงๆ ยังไงวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ในรองเท้าคาร์บอนซ้อมในงบ 3,000 บาทนะครับ มีคู่ไหนที่ทุกคนใช้กันบ้างไหมแล้วชอบบ้างไหมยังไงพิมพ์มาแชร์กันนะ แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำผมว่าแนะนำตัวเลือกประมาณเนี้ย มันคุ้มค่าเงินสุดแล้วครับ แต่เชียร์นะเชียร์ <laughs> ไม่รู้ว่าอนาคตนี่จะมีตู้หนึ่งตั้งตรงนี้แล้วเป็นพี่จีนล้วนหรือเปล่า ยังไงเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ แล้วต่อไปเราจะมาคุยรองเท้ารุ่นอะไรในตอนต่อไปเดี๋ยวมาตามกัน ก็เหมือนเดิมว่าเราไม่มีสคริปต์นะพูดไปเรื่อย แต่ผมชอบจริงนะชมไม่ขาดปากเลยอะ <laughs> 2,000 กว่าบาท <laughs> มีทอนด้วย แล้วแม่งโคตรดี โคตรคุ้ม ผมเชื่อว่าหลายๆคนเคยใช้ เพราะว่าผมก็เขียนในรีวิวนะ ทุกคนก็ มันเหมือนเราเป็นจอมยุทธเลยอะมันดีดเด้งมีวิชาตัวเบา มันสนุกมากอะมันเป็น ให้นึกถึง character ทุกคนเคยใช้เนี่ย ผมเคยใช้นี่มาก่อน พูม่า Puma อะไรนะ Fast R2 เออ feeling มันคล้ายๆนั้นเลย เด้งประมาณนั้นเลย Puma Fast R2 แต่วิ่งได้ง่ายกว่า เพราะว่า Fast R2 มันจะมีจังงอยจังงอยขึ้นอย่างเงี้ย เออ นั่นแหละผมว่า character คล้ายกันเลยในอะไรที่ดีกว่า Fast R2 ถ้าให้ผมคิดให้ผมเปรียบเทียบนะส่วนตัวผมมันคือ Fast R2 2.5 เออ อะไรอย่างเงี้ย ที่มันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนี้เขาก็มี Fast 3ออกมาแล้วใช่ปะเอออะไรเงี้ย แต่ผมไม่เอาละ แบรนด์นั้นไม่เอาละ ก็ สนุกอะคู่นี้สนุกชมไม่ขาดปากเลยเห็นไหมถึงได้บอกว่าฉันสนุก ส่วนใครที่มีเอทสกายก็แนะนำไปหาตัวนี้มาซ้อมนะ character กับใกล้เคียงกัน แล้วก็มีความทนทาน แล้วก็ราคาดีมากนะครับ ใครที่สาย Mizuno นะฮะ ก็ไปหาตัวแฟต2มาใส่ซ้อม ทน ถูก ถึก ลุยน้ำ ลุยอะไรได้นะครับ แล้วก็ทนอะใส่เนี่ยซ้อม แล้วก็ข้อดีของตัวเนี้ยคือมันทำให้เราวางเท้าได้ดีนะครับ ถ้าเราจูนกับมันเข้านะ มันจะปรับท่าวิ่งของเรา มันจะจูนการวางเท้าของเราได้ดี ผมถึงได้บอกว่ามันเป็นรองเท้าคู่ของผมนะครับ มันทำให้เราแบบไปต่อยอดได้ดีมากสำหรับ Mizuno แต่ค่อนข้างเฉพาะตัวนิดนึงนะ มันจะวิ่งยากนิดนึงเพราะว่ามันจะลงช่วงเนี้ยถ้าใครที่มีอาการวิ่งลงส้นอย่างเงี้ยไม่แนะนำนะครับ แล้วก็ใครที่มีรองเท้าเท้าบานเท้ากว้างเนี่ยก็ไม่แนะนำแต่จะวิ่งไม่สนุกเอานะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างคอดตรงเนี้ย แต่ใครที่เท้าปกติอะไรเงี้ย เป็นคู่ที่แบบคู่ครูอ่ะคู่ครูของผมอ่ะทำให้ฟอร์มการวิ่งท่าการวิ่งของเราดีขึ้นนะครับ แนะนำเหมือนกัน ส่วนอันเนี้ยก็สายแบรนด์อะใครติดแบรนด์ใครติดอะไรก็ไปหามามีพูดแค่นี้แหละนะครับ ยังไงวันนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ฝากช่องของเราไว้ด้วยครับ เดี๋ยวรอบหน้ามาคุยเรื่องของ Neo Vita 2 กันดีกว่า เป็นรองเท้าที่ซื้อซ้ำเหมือนกัน เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยมาว่ากันใน EP หน้านะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ โคตรดีเลยรองเท้าวิ่งที่โลโก้คนชูดบาสแล้วก็มีภาษาจีนตะโกนตะโกนเฉยๆ แต่แม่งประสิทธิภาพโคตรดีเลย สวัสดีครับ